เอามานอนอะไรตรงเนี้ย เหมียว ลงไป นี่มันไม่ใช่ที่นอน ลงไป ลงไป มันเป็นที่นอนไหมเนี่ย นี่มันเบาะรถ ลง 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 เอ้ย ลง บอกให้ลง ลงไปสิ เฮ้ย ทำไมมึงไม่ลงอ่ะ ลง ไป ไป อะไรเนี่ย มันไม่ใช่ที่นอนนะเหมียว ลงไป
เหมียวชอบตรงนี้
ลงไปสิ เข้าใจไหม
เหมียวอยากนอนตรงนี้
ค่อยมาฟัง เงยหน้ามาฟัง เข้าใจไหมนี่มันไม่ใช่ที่นอน
บอกสิมันสูงดีเหมียวอยากนอนที่สูง
แล้วก็ยุงกัดหูเนี่ย
ปลอดภัย
ทำไมถึงอยากนอนตรงนี้ นี่มันไม่ใช่ที่นอน นี่มันเป็นเบาะ ลงไปนอนข้างล่างสิ ไปสิ ฟัง ฟัง <laughs> เฮ้ย ลง ลง เมียว ดูมัน นอนไม่ขยับ ลง โอ้โห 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 กว่าจะลงไม่ได้ เอา วันหลังอย่าขึ้นไปนอนตรงนั้นนะ รู้เปล่า มันไม่ใช่ที่นอน เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมเนี่ย อ้าว ไม่เข้าใจอีก อ้าว เออ